สวัสดีครับ สิบหก เมษายน สองห้าหกหก ชุดบน เด่น สองคู่ สาม เป็นแนวทางหวยรัฐบาล งวดวันที่ สิบหก เมษายน สองห้าหกหก ครับ เด่นสาม สองคู่ ศูนย์สาม ห้าสาม บน อย่างเดียว นะครับ สนใจ ก็ จัด ขัดใจก็ผ่าน ครับ สำหรับ คลิปนี้แค่นี้ครับผม ขอบคุณครับ